สวัสดีครับวันนี้วันนี้ผมอยู่กับช่องมีจะได้ ชาแนล นี่งานที่เราจะมาเล่นโซนครับ ก็เล่นใหญ่เนี่ยเราขึ้น Diamond ไอ วี แล้วนะ วันนี้ว่าจะมาเล่นฟาร์มาร์ให้ดูนะฮะ ว่าฟาร์มาร์มันโกงขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะฮะ ผมพูดเลยนะครับว่าใครเจอฟาร์มาร์เข้าไปต้องมีคำว่า โปรแน่ๆนะฮะ ผมพูดเลยถ้าฟาร์มาใส่มาโลไปด้วย ผมบอกเลยไม่ได้เกิดแน่ๆฮะ เดี๋ยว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 เปิดเสียงก่อน โคตรแรง อ่าอันนี้เราจะมาไม่ลากหัวครับเราจะเล่นอัดตัวนะครับ ทุกคนว่ามันควรใส่เก็บเสียงไหมครับ เออใส่ก็ได้ ไปเลย ค่าประมาณหนึ่งร้อยพอเก้าสิบเก้า สามารถยิงแบบ ได้อย่างเดียวชื่อสกาผมพูดเลยว่ามีคน ว้าว ผมไม่ได้เอามาโล่มาเอามาโล่มาผมเอ้ยผมไม่ได้เอาโจตามาทุกคน ผมเอาโจตามานี่เป็นคือ combo มันคือ combo ที่แรงมาก โอ้ตายเลยเหรอ สวัสดีครับ เฉาก๊วยชากังลาวครับ ฉายาของผมชื่อว่าเฉาก๊วยชากังลาวนะครับ โอ้ผมจะชอบ โหดแค่ไหนฮะ ผมระดับอบต แค่ไหนก็บอกแล้วว่าโอ้เท่าระดับเทพปิงตัว ประเทศเนปาล นี่ทุกคน กดตรงนี้ไปตุ๊ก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 โอ้ยผมโดดเป็นลำเลย ลิ้นพันอีกแล้ว ผมโหดระดับอบตเลยนะครับทุกคนไม่ใช่ตัว ฮะไม่ตายได้ยังไงฮะเขาโปรหรือเปล่าฮะ What is it เขาโปรนะครับทุกคน ทุกคนเห็นเรื่องเขาหรือเปล่า แล้วเขาก็ไม่ตายฮะ โอ้ผมอยากจะบอกว่าฟาร์มานี่คือตัวที่โกงที่สุดในโลกนะ นี่ติดมากครับแล้วผมก็ตายฮะ คิดถึงโจตาขึ้นมาทันทีฮะ เห็นแล้วนะว่ามันแรงแค่ไหน ตายนะกูบอกก่อน ไม่จอดแล้วแม่งยิ่งจอดยิ่งเลือดเพิ่ม เอื้อตาย เฮ้ย กินอะไรอ่ะ โอ้ skin ซอมบี้ผมไม่คิดว่า skin อะไร ของกองทัพวางเป้ารอ โอ้ กูทำไมมันยิงหัวเบาครับ skill อนิเมะมาทันทีเลยฟาร์มาส ทำไมมันยิงไม่ถึงหรอเจ็ดสิบวะ นี่ไง เดินรอเลยครับ นี่ไงมึงตอดกูดอก มึงตอดกูดอก เออ ตอดผม อ้าว คิดถึงโจ โจตาลูกพ่อไปไหนแล้วน้องเอือ ผมคิดถึงโจตาเลยนะทุกคนถ้าเกิดผมมีโจตานี่คือมันจะเป็นคอมโบที่ คนจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ก็ยิงตายแล้วก็ตายแล้วฮะคนดูมันใช้ skin อะไรวะ โอ้ม่วงแรปเปอร์เหรอไม่น่าล่ะทำไมแรงจัง นี่ไงตายสองตัวติดปาดมาปาดมายังไงปาดมายังไงปาดมายังไง ปาดมายังไงโอ้โหไม่ตายฮะ ยังไงครับปาด ปาด โอ้โหไม่ไม่ตายฮะผมอยากจะล่วงฮะ เลือดพุ่งเยอะเหลือเกิน แล้วปาดซ้ายมาเหมือนกับปลาลายูดีฮัมลี ผมขอไปเปลี่ยนเป็นลูกซองควงแป๊บ มันผิดพลาดทางเทคนิคฮะ เล่นอะไรดีวะ สอง เอ็กซ์ ไม่ใส่และเก็บเสียงอ่ะมันทำให้ยิงช้า เอาสี่อันพอครับทุกคนเราไม่ต้องเลื่อนครับ ดูนะถ้าไม่ใส่เก็บเสียงมันแรงนะทุกคนดูระยะไกล หกสิบ สี่ห้า หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด เนี่ยมันต้องลากมันตัวเจ มันต้องลากผม เห็นไหม พ่อจ๋าช่วยลูกด้วยช่วยด้วย อันนี้มันเลข ระยะไกลแบบนี้มันก็ต้องจัดเลยแล้วไป ว้าวไม่ตาย What the fuck อันนี้มันก็ต้องจัดหน่อยละโอ้ผมโคตรเออเครื่องผมเป็นไรวะวันเนี้ย <coughs> วัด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  ต้องสมาร์ท ว้าว วัดด็อกสมาร์ทออกได้เวลาเก็บไข่อเมริกันดีอ้าวผมตาย ทำไมเลขสิบสามมันเป็นเลขอาถรรพ์วะ ดูดิคนดูเนี่ยเลขสิบสามเป็นเลขอาถรรพ์เลย แม่งเลขอาถรรพ์ดูดิถ้าเกิดผมฆ่าได้สิบสามตัวตอนไหนคือแม่งจะฆ่าไม่ได้เลย มันจะฆ่าได้แค่ตัวเดียวอ่ะเข้าใจบุ วางเป้ารอแล้วเราก็ปาซ้ายมารอครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมันก็ปังไอ้วอลไปก่อนครับเพราะเรารู้ตัวเองดีนะว่าเราจะไหวไหม แล้วเราก็ยิงไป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  ผมอยากจะคิดถึงฟ้าใหม่ เนี่ยทำไมมันไม่แรงเหมือนเล่นในแรงเลยวะ ในแรงอะยิงแบบว่าเจ็ดสิบแปดสิบอะมันนี่มันยิงเบาจังวะ โจตาไม่ได้เอามาลูน่าก็เอามานะ แล้วเลขอื่นยังไงครับยังไงครับยังไงโอ้ไม่ตายครับโอ้อึดมากฮะ ก่อนนะเขาระยะไปก่อนแล้วแล้ววิ่งผ่านมา แล้ววิ่งป่าฟันออกไปแล้วก็ เออ สกาอะไรวะ ช่างรัวแท้ อืมวันนี้ ไม่คิดถึงสกาขึ้นมาทันทีทันใด ไม่นะ มึงมาไหนอะไรฮะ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  ผมคิดถึง สกาขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ นู่นอยากเห็นผมเล่น เอ็ม โฟร์ ไม่ถ้าอยากเล่นให้ให้ให้ผมเล่น เอ็ม โฟร์ กดหนึ่งนะอ่าไม่ต้องกดละ เพราะยังไงผมก็ไม่เล่นแล้ว อ่ะอืม ดูก่อนนะว่าปืนอะไรน่าเล่นมั่ง เทพเจ้า เอ็ม โฟร์ ต้องมาละ ผมอยาก ถ้าเกิดมันเป็น เอ็ม โฟร์ เหลืองทะเลอ่ะมันจะแรงกว่านี้นะ แนะนำไม่ใส่เก็บเสียงนะผมไปดูช่องพี่ออฟมาแล้วที่เขาเล่น FreeFire เห็นไหมมันแรงมากเลยนะ เห็นไหม เห็นไหม ไอ้นั่นมันไม่รัวแล้วน่ะ เนี่ย เนี่ย นี่มันก็จะประมาณนี้เลย ไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่าเออ ขออย่าตายก่อนนะครับ อุ้ยอย่าโดนงัดหัวอย่าโดนงัดหัวครับอย่าโดนงัดหัวครับ ปาดสายมาแล้ว เราวิ่งบุกครับจะ จึก ตาย ผมน่าจะกาที่สุดในเซิร์ฟไทย <laughs> ใจอีกแล้วอ่ะ อุ้ยแม่งตายยากจังวะ สกามันตาย ก็เกิด จุดนั้นเลย วิ่งได้ไหมโอ้ เวลาตายแม่งหายไปเนาะเวลาผมไม่ตายแม่ง มีเวร ตายไหม ยิงพุ่งไปก่อน ยังไง ว้า มึงมาดิเพื่อนมึงมาดิเอื้อตาย โอ้ ทำไมกู เนี่ยมันงัดหัวแรงจัดเลยสกา สกาสกาสกา อุ้ยผมแต่งตัวตามไอ้นี่ได้นะเว้ย เสื้ออะไรวะ เนี่ยนี่มันเสื้อของปืนสกานะทุกคนเนี่ย แต่ผมมีแค่ยูล่ากับโจตาแต่ผมไม่มีวูฟล่า เกมเงินซื้ออยู่ เห็นมาให้ตายอีกแล้ว ผมขออนุญาตไปฝึกฝีมือในการเล่นก่อน อ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนนิดๆหน่อยๆนะครับขั้นตอน ขั้นตอนการสับบาเลต ขั้นตอนการสับบาเลตเนี่ยมันไม่อะไรยากนะครับ ทุกคนเดี๋ยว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 ผมจะมาสอนก่อนนะ อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งบอกว่าไหนบอกว่าจะมา เล่นปืนสกาเล่นปืนอะไร เดี๋ยวผมจะสอนผมไม่ได้สอนนะผมจะมาเล่นบาเลตด้วยไง แต่ผมจะไม่เข้าไปแล้วกันนะ ทุกคนเห็นมือผมไหมเห็นปุ่มยิงไหม เห็นไหมมันต้องเป็นแบบนี้ ถ้ามันวิ่งไปทางไหนก็ลากไปทางนั้นน่ะ เนี่ยเห็นไหม จะติดแต่ถ้าเกิดทุกคนอยากให้มันติดเยอะกว่านี้ก็หาปุ่มอะไรก็ได้มาไว้ตรงหน้าจอ นี่มึงเอาไปดิ อุ้ยไอปุ่มนอนนี่ผมโคตรเกลียดเลยนะ เนี่ยเอาไว้แค่นี้พอ ทำยังไงก็ได้ นี่ผมเอาไว้อย่างนี้นี่ มันตรงนิดเดียวก็พอ นะโดนเนี่ยถ้าเกิดมันก็โดนอ่ะ เห็นไหมมันก็จะโดนละ เนี่ยวิธีการทำของผมอ่ะ นี่ กดยิง กด ยิง กดยิง กดยิงเสร็จแล้วเราก็กดสับปืนแล้วเราก็กดสโคปถ้าเร็วๆ ดูนะ ไม่มากระโดดก็กระโดดยิงก็ได้ เนี่ยเห็นไหมทุกคนก็ฝึกทำแบบเนี้ย มันจะบั๊กเว้ย กูทั้งสองกันเนี่ยพร้อมกัน หลายๆรอบเลยเว้ยมันจะบั๊ก พอได้ไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย เห็นไหมจะเร็วขึ้นครับเห็นไหม ดูนะ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเล่นบาเลตด้วยเนี่ยก็กระโดด ปึ๊บ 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 เวลาทำอะไรเล่นสไนผมชอบเล่นอย่างนี้ถ้าเล่นระยะชาร์จอะ โดด ก็จะ วิ่งไปไหนเรา วิ่งไปไหน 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 วิ่งไปไหนเนี่ยถ้าจะลากหัวก็ลากเป็นตัวจี เห็นไหม คนง่ายเลย เนี่ยผมเกลียดบาเลต ปัดไป อ่ะเอาออกกระบอกนึงเลยอ่ะ ดูนะ มันก็เล่นเหมือนปืนอื่นๆทั่วไป มันก็เล่นเหมือนปืนอื่นนั่นแหละ <coughs> ดูนะ วางเป้า เป๊ก ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่จัดให้ ชาแนล ให้ถึง สองพัน ซับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับปิดฉากด้วยการสับสไนแบบสี่นิ้ว นี่สี่นิ้วไป บ๊ายบาย